สยาม เธอทำร้ายจิตใจลูกสาวฉัน รีบไปบอกความจริงเดี๋ยวนี้เลยนะ อันนี้ไม่ใช่ผมนะ ไม่ใช่ผม <laughs> หมายถึงคนดูอะหมายถึงคนดูในใจคิดอย่างเงี้ยใช่ปะ หน่อยแน่ เธอกล้าดียังไงมาทำร้ายลูกสาวฉันอย่างนี้ เขาก็ใจผิดไปแล้วเห็นไหมรีบไปง้อเลยนะ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ <laughs> หลายๆคนก็คงจะเป็นห่วงสภาพจิตใจลูกสาวใช่ไหมล่ะ ถ้าเป็นห่วงแล้วก็ไปฟังนิยายกันดีกว่าครับเรามาดูว่าพี่สยามจะแก้ตัวยังไง หรือไม่แน่ก็อาจจะไม่แก้ตัวแต่อาจจะแก้ผ้าอ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะ ตอนนี้นิยายเรื่องติดใจซะแล้วนายน้ำแร่ของฉัน #เรรวิทเปิด pre-order แล้วนะครับ เนื้อเรื่องฮืดฮาดมาก นายเอกไปเช่าตัวน้องมา เป็นแนวเมะลูกหมาเควีครับ feel good feel ใจบอกเลยว่าสุดมาก สุดแบบว่าถ้าเอามาอ่านเองก็คงได้อ่านแค่ชื่อเรื่องแล้วก็ปิดคลิปเลยอ่ะ ใครสนใจก็ลองไปทักหาคุณชันได้เลยนะ ลิงก์ Twitter อยู่ใต้คลิปนะครับ ไปฟังนิยายกันเลย กดไลค์ด้วย เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่อง ไดอารี่ของสมปองโดย Chaleeisis ตอนที่ 44 นะครับ นิยายเรื่องนี้มี E-book ถ้าใครสนใจหนังสือก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ บทที่ 44 ความอ่อนแอของสมปอง ขอ how to เอาหัวหนุนชีสยังไงให้ความรู้เข้าสมอง ไม่ก็ต้มกินยังไงให้ฉลาดที่สุดก็ได้ครับ ไม่ไหวแล้ว ผมยกชีทเข้ามาคลุมหัวตัวเองไว้อย่างหมดอาลัยตายอยาก ครั้นจะไม่อ่านก็ไม่ได้อีก อาทิตย์หน้าผมจะสอบ midterm แล้วครับ สอบเสร็จจะมีหยุดยาวอีก 5 วัน ก่อนจะกลับมามีกิจกรรมรับน้องและประกวดดาวเดือนต่อๆกันเลย แค่คิดก็เหนื่อยแล้วอะจะเลิกคิดก็ไม่ได้อีก เพราะมันเป็นหน้าที่ที่ท่านประธานสมปองคนนี้ต้องรับผิดชอบ เฮ้ย มีตะเกียบไหมครับ ผมจะเอามาแทงคอตัวเองให้ตายๆไป ช่วงนี้ผมหงุดหงิดง่ายด้วย ตั้งแต่วันที่ไปเจอพี่สยามกินข้าวกับแฟนเก่านั่นก็ผ่านมาหลายวันแล้ว มันเป็นหลายวันที่อึมครึมมากระหว่างเราสองคน ผมแทบไม่พูดอะไรกับพี่สยามเลย กลัวใจตัวเองจะไประเบิดลงใส่มันไง ตัวมันเองก็อาจจะสงสัยกับอาการผมอยู่แต่ก็ไม่ได้ถามอะไร คงคิดว่าถ้าผมอยากพูดก็คงจะพูดเองละมั้ง สรุปแล้วจากวันนั้นจนวันนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์กัน ความสัมพันธ์ดูย่ำแย่แปลกๆ มันไม่เชิงว่าย่ำแย่หรอกแต่มันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ไง คนเป็นแฟนกันคุยกันนับคำได้อะเนื้อตัวก็แทบจะไม่โดนกันเลยด้วยซ้ำ อยู่ด้วยกันก็จริง แต่มันก็ไม่ต่างจากเวลาที่อยู่คนเดียวสักนิด มันอึดอัดนะครับ ผมไม่อยากอยู่ในสภาพแบบนี้ อยากกลับไปเป็นเหมือนเมื่อก่อน เหมือนตอนที่แฟนเก่ามันยังไม่กลับมา ตอนนั้นมีความสุขมากเลยนะ คิดแล้วเศร้าอะวันนี้ผมไม่มีเรียนแต่พี่สยามมี แต่ป่านนี้คงเลิกแล้วแหละ ไม่รู้ว่ามันจะไปประชุมเรื่องรับน้องต่อหรือเปล่า หรือจะไปไหนต่อก็ไม่รู้ หลายวันมานี้มันก็ไม่บอกผมนะ เวลาที่จะไปไหนมาไหนเนี่ย คือตอนแรกก็บอกละ แต่พอผมอ่านแล้วไม่ตอบมันก็ไม่บอกอะไรเลย ปกติถ้าเป็นเมื่อก่อน ผมอ่านไม่ตอบแบบนี้มันต้องโทรมาแล้ว เนี่ยมันเปลี่ยนไป ทำไมเศร้า พอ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 ผมจะเลิกคิดถึงพี่สยามแล้วมาโฟกัสกับความรู้ในชีตนี่แทน คิดถึงมันไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อีกอย่างคือการคิดถึงใครข้างเดียวมันคือความเจ็บช้ำในชีวิตเปล่าๆทำไมเราจะต้องมานั่งรู้สึกมานั่งคิดมากให้กับคนที่เขาไม่ได้รู้สึกเหมือนเราด้วย มันโคตรไม่แฟร์ คนเรารักกันมันก็ควรมีความรู้สึกเท่ากันปะวะ ทำไมต้องเป็นผมที่รู้สึกมากกว่าอยู่คนเดียวด้วย แม่งดราม่าหนักกว่าเดิมอีก บัดซบว่ะ ผมเดินไปหยิบไดอารี่สีขาวในตู้ก็จะกลับมานั่งที่เดิม ช่วงนี้เขียนไดอารี่ทุกวันเลยครับ ฟ้องพ่อเต็มไปหมด คือตอนที่พ่อได้อ่านนี่ต้องมีวิ่งไปหยิบปืนบ้างอะ ผม so sad มากเลยนะ ไม่คิดว่าการที่ตัวเองมีความรักอีกครั้งจะต้องมาเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ใจหนึ่งก็อยากโทรไปปรึกษาพ่อแต่ว่า พ่อไม่รู้เรื่องของผมกับพี่สยามไง ถ้าพ่อรู้ตอนนี้นะ คนที่จะโดนยิงตายก็คือผม แบบนั้นนี่แย่เลย ผมเป็นลูกชายคนเดียวครับ ถ้าผมตายไปใครจะเป็นคนสืบทอดไวน์ของพ่อล่ะ ใครจะคอยดูแลไร่ทั้งหมด ไหนจะคนงานอีก ไหนพวกม้าของผมอีก คือภาระที่ต้องรับผิดชอบมันยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นผมจะมาตายตอนนี้ไม่ได้ อีกอย่างคือถ้าพ่อยิงผมตายมันก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย คิดแล้วมันไม่ได้จริงๆว่ะ เอาเป็นว่าผมจะเขียนไว้ในไดอารี่รอให้พ่ออ่านทีเดียวแล้วกัน ถึงตอนนั้นจะอยู่หรือตายก็ค่อยว่ากันอีกที เอาเลยนะ คนเราจำเป็นต้องรู้สึกทุกข์ใจให้กับความรักถึงขนาดนี้ไหมพ่อ ลูกบ่ไหวแล้วเนอะ จากที่ผมเขียนไดอารี่บ่นให้พ่อติดๆกันทุกวันนั่น วันนี้ก็จะเป็นอีกวันที่บ่นเหมือนเดิม ความสัมพันธ์ของผมกับพี่สยามมันไม่ดีขึ้นเลย ยังไม่มีใครเริ่มเปิดใจคุยกันอย่างจริงจัง ผมควรจะทำยังไงดี เป็นฝ่ายเริ่มเหรอ แต่ว่าคนผิดคือมันปะวะ มันควรจะพูดออกมาก่อนดิ มันควรขอโทษผมตั้งแต่วันแรกที่มันโกหกด้วยซ้ำ ไม่รู้เหตุผลเลยนะว่ามันทำแบบนี้ทำไม แค่คิดก็รู้สึกแย่แล้วอะ ปกติคนเรารักกันก็ไม่ควรมีความลับต่อกันไหม จนตอนนี้ผมก็ยังหวังอยู่ในใจเลยนะว่า ให้มันยังคงรู้สึกรักเหมือนเดิม เหมือนที่แบบมันเคยรัก ไม่อยากคิดอะไรแบบนี้หรอก แต่ขนาดเวลามันยังเปลี่ยนเลยนี่ นับประสาอะไรกับหัวใจและความรู้สึกของคนเรา ผมไม่ชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้เลย อยากกลับไปทำตัวไร้สาระและยิ้มได้แบบเมื่อก่อนมากกว่า แล้วเนี่ย อาทิตย์หน้าผมก็จะสอบมิดเทอมแล้ว แต่สภาพจิตใจยังไม่โอเคเลย อ่านหนังสือก็ไม่เข้าหัว เดี๋ยวผมจะต้องรีบเคลียร์ทุกอย่างก่อนที่มันจะแย่ไปกว่านี้ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คิดถึงพ่อนะ วันที่ 29 เดือน 1 สมปอง เรียบร้อยแล้วครับ เขียนเสร็จนี่น้ำตาจะไหล ผมเดินเอาไดอารี่ไปที่เดิมก็จะมานั่งอ่านชีตต่อ จะว่าไปก็หิวเหมือนกันนะ วันนี้ผมยังไม่ได้กินอะไรเลย เอาจริงๆ หลายวันมานี้ผมกินข้าวไม่ค่อยลงอ่ะ เรียกอาการนี้ได้ว่าอาการตรอมใจครับ เนี่ย ใครอยากลดน้ำหนักแบบฮวบฮาบก็ลองใช้วิธีนี้ก็ได้นะ อาจจะดีต่อร่างกาย แต่สำหรับหัวใจนั้นยับเยิน แม่งแซดอีกแล้ว ก๊อกก๊อกก๊อก ผมลุกไปปลดล็อกประตูให้ ร่างสูงที่สวมเสื้อช็อปก็เดินเบี่ยงตัวเข้ามาในห้องทันที ปกติแล้วมันควรจะทักก่อนหรือเปล่า เมื่อก่อนต้องดึงผมเข้าไปก่อนด้วยซ้ำแต่ช่างเถอะ ตอนนี้มันไม่ใช่เมื่อก่อนนี่ เวลามันผ่านมาแล้วนี่นะ ผมหันไปมองหน้าคมที่มีรอยช้ำที่มุมปาก ไปโดนอะไรมาวะเนี่ย รอยช้ำคล้ายๆกับโดนต่อยมาเลย ไปมีเรื่องกับใครมาหรือไง ปกติมันไม่ใช่คนที่จะไปทะเลาะกับใครพร่ำเพรื่อนี่หว่า รอยนี้มันมาได้ยังไง เป็นอะไร เสียงเรียบเอ่ยถามพลางมองผมนิ่งๆ สีหน้าดูหงุดหงิดอะไรสักอย่างอยู่ หลายวันมานี้มึงแปลกๆนะ เปล่า มีอะไรทำไมไม่พูดวะ แล้วที่มึงอะ มึงมีอะไรมึงยังไม่พูดเลย ผมโวยใส่ทันทีที่มันมาหงุดหงิดใส่ ไอเราก็พยายามจะใจเย็นมาตลอดปะวะ อยู่ดีๆมาทำเสียงแข็งใส่อีก มือเรียวถอดเสื้อช็อปออกก่อนจะเดินเข้าไปแขวนไว้หน้าตู้ มึงโกรธอะไรกู มึงทำอะไรไว้ให้กูโกรธล่ะ ปอง ถ้ามึงคิดไม่ออกมันก็เรื่องของมึง ผมหมุนตัวจะเดินออกจากห้องแต่โดนพี่สยามดึงแขนไว้ก่อน ปล่อยกู ไม่ปล่อย ปอง บางอย่างถ้ามึงไม่พูดออกมากูก็ไม่รู้หรอกนะ มึงทำผิดอะมึงไม่รู้อยู่แก่ใจเลยหรือไงฮะ ผมตวาดใส่ก่อนจะผลักมันออก เมื่อวันที่มึงยกคลาสมึงไปไหนมาล่ะ มึงบอกกูว่าอะไร นั่นน่ะมันผิดหรือเปล่า พี่สยามเลิกคิ้วมองผม เรื่องแซน อร่อยไหมล่ะ ที่ไปกินกันมาเนี่ย ผมเบือนหน้าหนีมัน ในใจก็พยายามข่มอารมณ์ไว้ ตั้งใจว่าจะไม่ระเบิดแล้วแท้ๆแต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ มันไม่น่ามาหงุดหงิดใส่ผมเลยเราควรจะคุยกันดีๆแท้ๆ อดทนที่จะใจเย็นให้กันมาตั้งหลายวัน แต่มันก็สูญเปล่าไปแล้ววันนี้ ผมไม่รู้หรอกว่ามันหงุดหงิดอะไรมา แต่มันก็ไม่ควรจะเอามาลงที่ผมหรือเปล่าวะ ปกติพี่สยามจะเป็นคนที่ใจเย็นกว่านี้มาก อย่างน้อยมันก็ไม่เคยทำเสียงแข็งใส่ผมเลยสักครั้ง ไหนจะแววตาโมโหร้ายแบบนั้นอีก ผมไม่โอเคเลยจริงๆ มันไม่ใช่แบบที่มึงคิดนะปอง มึงไม่ต้องสนใจหรอกว่ากูจะคิดยังไง มึงคิดว่าห้ามความคิดกูได้เหรอ ผมหันกลับมาประจันหน้ากับมัน กูไม่รู้หรอกนะว่าเหตุผลที่มึงไปเจอกับเขาคืออะไร แต่สิ่งที่มึงทำผิดต่อกูคือมึงโกหก ทำไมมึงไม่บอกตรงๆว่าไปหาเขา มึงคิดว่ากูใจแคบมากจะไม่ยอมให้มึงไปเจอกับแฟนเก่าตัวเองเหรอ พูดสิวะ มึงน่าจะรู้ตัวเองนะปองว่าทุกครั้งที่พูดถึงแซนมึงรู้สึกยังไง ตัวมึงเองน่าจะรู้ดีที่สุด กูเห็นสีหน้ามึงไม่ดีทุกครั้งที่กูพูดถึงเขา กูเลยเลี่ยงไม่อยากให้มึงรู้ อย่างน้อยก็ไม่ใช่ตอนที่กำลังมีปัญหานี่ กูกับแซน แล้วมันใช่เรื่องที่มึงโกหกกูเหรอ ให้กูรู้เองมันดีกว่าที่มึงจะบอกกูก่อนใช่ไหม ผมกำมือแน่น ถ้ามึงจะบอกว่ามันเป็นการโกหกเพื่อที่อยากให้กูสบายใจ แต่กูขอบอกเลยนะพี่สยาม ว่ากูไม่ได้รู้สึกดีกับมันเลยสักนิด อยากให้มึงลองมาเป็นกูนะ เผื่อเราจะได้รู้สึกเหมือนกันแค่นิดเดียว ก็ยังดี ผมยกมือขึ้นปาดน้ำตาที่คลอเบ้าตัวเองออก มันทั้งโมโหทั้งรู้สึกแย่ ผมไม่ได้อยากร้องไห้ ไม่ได้อยากแสดงออกมาว่าตัวเองกำลังอ่อนแอ สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดนั่นคือสิ่งที่ผมรู้สึกจริงๆ หลายวันมานี้มันแย่มาก ผมพยายามเข้มแข็งทุกอย่างแล้ว แต่มันก็อย่างที่เห็นน่ะ เจ็บปวดหัวใจใช่ไหม ถ้ากูบอกมึงไปว่าแซนกลับมาแล้วนะ กูมีเรื่องสำคัญต้องไปทำกับแซน อาจจะไม่มีเวลาให้มึงสักระยะ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องรีบจัดการ แต่กูไม่สามารถบอกมึงได้ว่าเรื่องที่จะทำกันมันคือเรื่องอะไร เป็นแบบนี้มึงโอเคเหรอ ถ้ากูบอกทั้งหมดนี่ไปตั้งแต่แรก มึงจะไม่คิดมาก ไม่โกรธ ไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหม อยู่คนเดียวได้ใช่ไหมถ้าคืนไหนที่กูไม่ได้กลับมานอนด้วย ถ้ากูต้องทำอะไรบางอย่างกับแซนมึงจะเข้าใจใช่ไหม เขาสำคัญกับมึงมากขนาดนั้นเลยเหรอ สำคัญ มือเรียวเลื่อนขึ้นมาเช็ดน้ำตาให้ผมเบาๆ แต่ไม่เท่ามึงหรอก <laughs> พี่สยาม ร่างสูงดึงผมเข้าไปกอด มือเรียวเลื่อนมาลูบหัวผมเบาๆ ขอโทษนะ มึง <laughs> มันจำเป็นจริงๆ ปอง ยังไม่ต้องเข้าใจ ยังไม่ต้องหายโกรธก็ได้ แต่ที่อยากให้รู้ไว้แน่ๆคือไม่มีทางที่คนอื่นจะมาสำคัญมากกว่ามึงได้ กูกับแซนเป็นแค่เพื่อนกัน มันแค่เท่านั้นจริงๆ <laughs> พี่สยาม <laughs> ผมรับรู้ได้ถึงโทรศัพท์ที่สั่นอยู่ในกระเป๋า พี่สยามลุกขึ้นมาก่อนจะกดรับสาย ขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งได้ไหมแซน ไม่ไหวแล้วงั้นเหรอ แซนอีกแล้ว พอได้ยินแบบนั้นผมก็ลดมือที่กอดพี่สยามลงก่อนจะพยายามข่มน้ำตา ฟังจากบทสนทนาที่ทั้งคู่คุยกันคือพี่สยามต้องไปแล้ว ผมไม่รู้ว่ามันจะไปไหน กลัวว่าถามไปมันจะไม่บอกเพราะมันเป็นคนพูดเองว่า มันคือสิ่งที่ไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไรเรื่องอะไร สิ่งเดียวที่รับรู้ได้ในตอนนี้ก็คือ ต้องปล่อยให้มันไป ไปเถอะ ไม่เป็นไร ปอง เขารอมึงอยู่ ไปสิ โอเคแซน เดี๋ยวเรารีบไป มือเรียวกดวางสายก่อนจะเกลี่ยแก้มผมเบาๆเดี๋ยวกูไลน์หา พอผมรับคำพี่สยามก็เดินออกไปจากห้องทันที น้ำตาที่ถูกเช็ดจนแห้งไปในตอนแรกมันก็ไหลออกมาอีกครั้ง ไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลย ผมนั่งลงกับพื้นก็จะกอดเข่าตัวเองเอาไว้แล้วปล่อยให้น้ำตามันไหลออกมาอย่างอยู่อย่างนั้น ความรู้สึกเจ็บปวดนี่มันคืออะไรกัน ผมไม่ได้อยากให้พี่สยามไปหรอก แต่ไม่รู้ว่าถ้าขอให้มันอยู่มันจะอยู่ไหม ไม่กล้าเอาตัวเองไปเทียบกับแฟนเก่ามาเลยสักนิด ถึงมันจะพูดออกมาเองว่าผมคือคนที่สำคัญที่สุด แต่รู้จักการกระทำมันก็ชัดเจนแล้วป่าวะ ผมร้องไห้อยู่ตรงหน้ามันแท้ๆ ยังสู้โทรศัพท์สายเดียวที่โทรเข้ามาไม่ได้เลย ถ้าพี่สยามยืนยันว่าจะไม่ไป อีกฝ่ายจะทำอะไรได้จริงไหม แต่มันเองก็ไม่ได้ปฏิเสธ ผมรู้ว่าเดี๋ยวตัวเองก็จะต้องผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ แต่มันก็คงไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แค่จะห้ามน้ำตาตัวเองไม่ให้ไหลผมยังทำไม่ได้เลย อ่อนแอไม่สมไม่สมปองเลยสักนิด ความรักมันเจ็บปวดจังเลยพ่อ ผมควรทำยังไงต่อไปดี เกือบเที่ยงคืนแล้วครับ พี่สยามยังไม่กลับมา มีแค่ผมอยู่คนเดียวที่ห้อง หลายชั่วโมงแล้วที่พี่สยามออกไป หลายชั่วโมงที่ผมนั่งกอดเข่าอยู่บนเตียงนิ่งๆ เพื่อรอให้ใครอีกคนกลับมา เจ้าตัวบอกว่าจะไลน์มาหา แต่จนถึงป่านนี้ก็ยังไม่มีแม้แต่การแจ้งเตือนเดียว ผมทำได้แค่นั่งจับโทรศัพท์ไว้แบบนี้ เปิดเข้าไปดูซ้ำๆทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าไม่มีข้อความส่งมาหา ตลกตัวเองที่เป็นแบบนี้จริงๆ ตื้อดึง ผมรีบกดเข้าไปดูในไลน์ทันทีที่เสียงแจ้งเตือนดัง ประโยคที่ถูกส่งมาจากพี่สยามมันทำให้น้ำตาที่แห้งไปแล้วไหลออกมาอีกรอบอย่างควบคุมไม่ได้ คืนนี้กูคงไม่ได้กลับไปที่หอนะ ดูแลตัวเองดีๆด้วย ฝันดีครับ <laughs> เห็นไหมปอง ว่าที่รออยู่เนี่ยมันเสียเวลาน่ะ ผมปล่อยโฮออกมาอย่างหมดสภาพ ทำไมจะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับชีวิตผมด้วย ไม่เห็นจะเข้าใจเลย ผมกดเข้าไปตอบไลน์พี่สยามทั้งน้ำตา มันเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากจะยอมแต่ก็ต้องยอมเพราะมันทำอะไรไม่ได้ คืนนี้ผมต้องอยู่คนเดียวสินะ ส่วนพี่สยามก็อยู่กับแซน <laughs> พี่สยาม ฝันดีครับ บันทึกพิเศษสยาม ความรู้สึกนี้มันคืออะไรวะ แย่จริงๆ ผมมองไลน์ที่น้องส่งมาให้ อีโมจิแบบนี้สมปองไม่เคยใช้ บ่งบอกได้เลยว่าน้องกำลังไม่โอเค เอาจริงๆก็ไม่โอเคตั้งแต่เมื่อบ่ายที่คุยกันแล้ว ตอนนี้ผมควรจะอยู่ข้างน้องด้วยซ้ำ แต่ว่ามันก็เป็นเหตุจำเป็นที่ทำให้ทิ้งแซนไปไม่ได้เหมือนกัน บัดซบชะมัด คำพูดที่แซนบอกผมเรื่องโกหกน้องเล่นเข้ามาในหัวเลย ปองรู้ความจริงทุกอย่างเพียงแต่ไม่ยอมพูดออกมา ผมเองก็ไม่นึกว่าน้องจะรู้ หลายวันมานี้สังเกตได้เลยละว่าอาการของน้องเปลี่ยนไป แต่ผมไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องนี้ไง ความจริงผมกะจะไม่ถามน้องด้วยนะว่าทำไมน้องถึงแปลกๆไป ถ้าผมไม่ไปได้ยินว่ามีเด็กอุตสาหการจะแย่งน้องไปจากผมเนี่ย แม่งมีเรื่องกันเลยวันนี้ ผมโมโหมากอะตอนที่ได้ยินแล้วแบบช่วงนี้น้องทำตัวแปลกๆด้วยไงก็เลยหึงมาก แล้วก็ดันมีเรื่องแทรกเข้ามาโถมอีก ผมเลยหงุดหงิดมากจะไปทำตัวบัดซบใส่ปองซะได้ ตัวน้องเองก็คงทนไม่ไหวจะระเบิดใส่ผมเหมือนกัน ตั้งแต่รู้จักกันมาเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันที่ทะเลาะกันหนักที่สุดเลยครับ ผมทำให้คนที่รักผมเสียใจมากๆด้วย แย่จริงๆเลยว่าสยาม ผมวางโทรศัพท์ก็จะหันมองคนที่นั่งเหม่ออยู่บนเตียงคนไข้ ตอนนี้ผมอยู่โรงพยาบาลครับ คือเมื่อตอนที่ผมกำลังมีเรื่องกับพวกเด็กอุตสาหการแซมมันโทรมาบอกว่าถูกใครก็ไม่รู้ไล่กระทืบ อยู่แถวๆมอนี่แหละ พอได้ยินแบบนั้นผมก็เลยรีบไปช่วย แต่มันช้าไป แซนโดนกระทืบยับเลย หัวแตกปากแตก มีรอยช้ำไปทั้งตัว เกือบตายแล้วแหละเอาจริงๆ ผมไปช่วยแซนแล้วก็ได้รอยช้ำที่หน้ามานิดหน่อย ไอ้ผู้ที่มากระทืบนั่น ผมมารู้ที่หลังว่าเป็นคนที่ถูกทางบ้านพี่เยียจ้างมา ผมว่าตัวพี่เขาอาจจะไม่รู้เรื่องหรอก คนบงการน่าจะเป็นพ่อเขามากกว่า สภาพแซนมันแย่ทั้งร่างกายทั้งจิตใจ ตอนที่ผมเข้าไปหาปองที่หอ แซนก็รออย่างหมดสภาพอยู่ที่รถเนี่ย จนถึงตอนที่ผมเคลียร์กับน้องอยู่มันก็โทรมาบอกว่าไม่ไหว ลงมาอีกทีคือกระอักเลือดแล้ว คืออาการมันหนักมากจริงๆ ครอบครัวของแซนไม่มีใครอยู่ที่ประเทศไทยด้วย มีแค่แซนที่เป็นน้องชาย ผมโทรไปบอกแล้วล่ะแต่มันดันเป็นช่วงที่น้องไปค่ายอาสากับที่โรงเรียน จะกลับมาก็วันมะรืน เพื่อนๆเองก็ไม่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เหมือนกับชีวิตมันมีแค่ผมนี่แหละ ไม่รู้ว่าพี่เยียจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับแฟนตัวเองไหม ผมคงต้องทำอะไรสักอย่าง อย่างน้อยพี่เยียเนี่ย ควรจะได้รับรู้ในสิ่งที่คนตรงหน้ากำลังเจอ ผมอยากอธิบายเรื่องพวกนี้ให้ปองฟังนะ แต่ว่าอาจจะต้องรอให้แซนหายก่อน อย่างน้อยจะได้เข้าไปหาน้องด้วยกัน สงสัยอะไรยังไงจะได้ถามเลย แบบนั้นก็น่าจะเคลียร์ดี ไม่กลับไปหาน้องเหรอ คงไม่ เดี๋ยวแซนหน้ามืดกระโดดตึกโรงพยาบาลเราจะทำยังไงล่ะ ก็ไปงานศพเราไง ตั้งโลงศพไว้ในโบสถ์ขอกุหลาบขาวรอบๆก็จะดีมาก ถ้าเป็นแบบนั้นพี่เยคงเสียใจแย่ ริมฝีปากบางยกยิ้ม เขาอาจจะดีใจก็ได้ อย่าคิดแบบนั้นสิ สยามคิดดูสิ เรายอมกลับมาที่ไทยเพื่อยอมรับในการตัดสินใจทุกอย่างของเขา ของครอบครัวเขา เราไม่ได้เรียกร้องอะไรเลยสักอย่าง เพราะเรารู้ว่า เราไม่มีทางสู้กับคนที่ครอบครัวของเขาเลือกได้เลย เรายอมกลับมาอยู่คนเดียว กลับมาซ่อมใจตัวเองที่นี่ ทิ้งอนาคตดีๆแต่ แซนหันมายิ้ม ยิ้มให้ผมทั้งน้ำตา เรากลับมาโดนทำร้ายแบบนี้ ใจเราพังไม่พอเหรอสยาม เราต้องตายหรือเปล่า พวกเขาถึงจะพอใจ เขาต้องการอะไรจากเราอีก ใจเย็นก่อนนะแซน ผมยกมือแตะไหล่เจ้าตัว ทุกอย่างมันต้องดีขึ้น เชื่อเราสิ เราไม่ได้อยากเป็นภาระให้ใคร ทำไมเราต้องโดนทำร้ายด้วย คนพวกนั้นน่ะใจร้ายมาก ใจร้ายเกินไปแล้ว ใจเย็นนะ พักก่อนแซน ผมจับห่มขึ้นมาห่มให้คนที่นอนร้องไห้อยู่ เห็นแบบนี้ก็สงสารเหมือนกันว่า แล้วก็ปวดหัวที่ตัวเองต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย เรื่องของแซนก็ปวดจิต เรื่องของตัวเองก็ปวดใจ และปัญหานี่ถาโถมเข้ามาตอนก่อนจะสอบมิดเทอมด้วยนะ ไหนจะเรื่องงานคณะอีก แม่งโคตรเหนื่อยเลย ตอนนี้ในใจได้แต่หวังให้เรื่องทุกอย่างมันผ่านไปได้ด้วยดี พรุ่งนี้ผมต้องรีบกลับไปหาน้องด้วย ไปเรียนอีก แค่คิดต้องทำโน่นทำนี่ก็ประสาทจะแดกแล้ว ป่านนี้ปอจะหลับหรือยังนะ แต่ผมคงนอนไม่หลับแน่ๆ ผ่านช่วงเวลานี้ไปสักทีเถอะวะ จบบันทึกพิเศษสยาม เอาละก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 44 นะครับ และแล้วก็มาถึงช่วงดราม่าน้ำตาแตกของนิยายเรื่องนี้นะครับ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นไงไว้ติดตามกันคลิปหน้านะครับ ตอนนี้ขอไปพักเสียงก่อนไม่ไหวแล้ว ยังไงก็ฝากไปติดตามผลงานของคุณนักเขียน Chaleeisis ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์ ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับ จากคุณสุภรัตน์นะ ทำไมสีผิวตัวของแอดไม่เท่ากันน่ะ แขนขาวใสตัวขาวอมชมพู คือผมทารองพื้นมาครับ แต่ทาไม่ทั่ว เอ๊ะ รองพื้นต้องทากับพื้นหรือเปล่า รองเท้ายังใช้กับเท้าเลยอะ พาม ไปดูคอมเมนต์ที่2กันเลยครับจากคุณพาวนะ หนูก็กลัวความมืดนะ ทุกคืนนอนไม่กล้าปิดไฟ ถ้ากลัวความมืดจนนอนไม่หลับ แนะนำให้นอนตอนกลางวันครับ ใช่ <laughs> นอนตอนกลางวันครับ ไปดูคอมเมนต์ที่3กันเลยครับจากคุณแพรรี่เอสนะCF นาตานาเบ้ค่ะรักไม่ไหว CF อะไรแคปจอแล้วโอนเงินได้เลยครับ ไปดูคอมเมนต์ที่4กันเลยครับจากคุณ ภาสินีใช่ไหม วันนี้ขายของส่งนักศึกษาวาตานาเบ้เรียนเหรอ ใช่ครับ ต้องขยันหาเงินจ่ายค่าเทอมหน่อยอ่ะ อายุจะ100แล้ว แต่ยังเรียนไม่จบเลย ปริญญาเอกยังไม่ครบ10ใบนะ ก็เลยยังเรียนต่อ ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันเลยครับ จากคุณ พง <laughs> ศรี พงศรีใช่ไหม แอดอ่านชื่อหนูไม่ถูกนะคะ แอดหนูชื่อผ่องศรีค่ะ <laughs> อ๋อโอเค โอเคครับผ่องศรีนะ แหมเหมือนรู้ว่าอ่านผิด มันอ่านยากอะนะ ชื่อแบบนี้มันอ่านยากต้องเข้าใจด้วยนะ ผ่องศรีนะ โอเคครับ ผ่องศรี แหมเหมือนรู้นะเราเนี่ย เด็กก็อี้เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับช่วงสนทนา5คอมเมนต์นะครับ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็จัดมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มมา5คอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ จบแล้ว สวัสดีครับผมวาตานาเบ้ ซักผ้ายัง
ยัง
กินข้าวยัง
ยัง
อาบน้ำยัง
ยัง
จะนอนยัง
ยัง
ดูคลิปยัง
ยัง
กดไลค์ยัง
ยัง
กด sub ยัง
ยัง
กดดิ่งยัง
ยัง
จะกดยัง
ยัง
ไม่ต้องกด